บ้านโบเบญจวรรณที่เยอรมนีดูแลพ่อจนถึงบั้นปลายชีวิต เพราะมีคนรักที่ดีเปิดบ้าน หลังครองรักกับก๊อตจิรายุนานถึง 8 ปี ดาราสาวคนสวยโบเบญจวรรณถือเป็นอีกหนึ่งสาวสวยลูกครึ่ง ที่ยังมีงานในวงการบันเทิงไม่ขาดสาย อีกทั้งยังต้องจำใจอยู่ห่างจากครอบครัว เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานอย่างที่ทราบกันแล้วว่า สาวโบจะต้องอยู่ห่างกับคุณพ่ออีกซีกโลกที่อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนี ด้วยปัญหาของสุขภาพทำให้สาวโบมักจะต้องหาโอกาสไปเยี่ยม แต่สุดท้ายแล้วคุณพ่อโทนิอุสอาร์เนอร์ในวัย 82 ปีก็ได้ป่วยไปจากไปด้วยโรคของชรา ล่าสุดก๊อตจิรายุแฟนหนุ่มของสาวโบเผยว่าตอนนี้โบเริ่มมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีบางครั้งที่ร้องไห้เพราะว่าเพิ่งจะผ่านการสูญเสียมา และตอนนี้โบยังคงเป็นห่วงคุณแม่ที่ต้องอยู่ที่ชลบุรี เลย plan เตรียมซื้อบ้านที่กรุงเทพเอาไว้เพื่อให้แม่มาอยู่ด้วยกัน ส่วนตัวเองแม้คุณพ่อของแฟนสาวจะไม่ได้ฝากฝังดูแลอีกฝ่าย เนื่องจากวันที่ไปเยี่ยมคุณพ่ออาการหนักแล้ว แต่คิดว่าคุณพ่อคงจะรู้ว่าตนจะดูแลโบเป็นอย่างดีที่สุด และล่าสุดอีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันมานานและขยันโชว์ความหวานบนความเรียบง่ายอยู่เรื่อยๆ จนแฟนๆหลายคนอยากลุ้นเห็นโมเมนต์วิวาห์อยู่ไม่น้อยสำหรับนางแสดงสาวโบเบญจวรรณอาร์เนอร์ และหวานใจหนุ่มอย่างก๊อตจิรายุตันตระกูล ซึ่งก็เป็นคู่รักคู่หวานที่เพิ่งจะพากันโบกมือลาอาถรรพ์7 ปีมาหมาดๆโบเบญจวรรณก็ได้อวดซีนสวีทปล่อยรูปคู่หวานสู้กล้อง เนื่องในวันครบรอบ 8 ปีลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นสั้นๆ แต่สื่อด้วยความรักชัดเจนว่า Happy Anniversary Baby I love you ครับ #8 ปี Anniversary และนอกจากความรักหวานคู่นี้แล้วสาวโบก็ไม่วายแถมคลิปฮาแต่ทว่าสุดน่ารัก ซีนล็อกคอหนุ่มก๊อตเล่นกันขำๆ ในขณะที่ฝ่ายชายนั้นไม่มีท่าทีว่าจะขัดขืน หรือต่อสู้เลยแม้แต่น้อยลงใน IG Instagram อีกด้วย งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าคงจะเดาได้แล้วว่าใครใหญ่คบกันมานานแต่ยังคงหวานเหมือนเดิมมีรูปคู่ออกมาตลอด ไม่ เพราะว่าเราเคยบอกเลยว่าเราคบกันมาขนาดนี้ต้องจีบกันทุกวันนะ วันละนิดวันละหน่อยต้องมีการหยอดกัน ช่วงแรกๆทุกอย่างดูสวยงาม เพราะว่ามีการหยอดกันส่งมุกส่งอะไรหากัน ซึ่งพอคบไปนานๆหลายๆคนที่เห็นโบจะไม่มีโมเมนต์กุ้งจีบจีบกรีบกัน ซึ่งเพื่อนโบก็ชอบแซวนะว่าเห็นเรามุ้งมิ้งเลิกจีบกันได้แล้ว แต่มันก็ต้องมีบ้าง ถ้าไม่มีโมเมนต์แบบนี้มันน่าเบื่อ จะรู้สึกว่ากลายเป็นชีวิตประจำวัน เราไม่ได้หยอดกันตลอดเวลา แค่วันละนิดวันละหน่อย มันควรจะมีโบรู้สึกสดชื่นด้วยสำหรับตัวเรา อีกกี่ปีถึงจะมี plan แต่งงาน ไม่รู้เลยคือพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถ้าเราทำอะไรที่อยากทำแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะปัจจุบันคงตัวและแฮปปี้ ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องอนาคตไกลมากขนาดนั้น